ย้ำบัตรเลือกตั้งปี หกหก นี้นะครับมี สอง ใบด้วยกันวิธีการกาเป็นแบบไหนแล้วห้ามทำอะไรกับบัตรเลือกตั้งบ้างเดี๋ยวเพียวสรุปให้ฟังครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะถึงวันเลือกตั้งโดยเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ไปใช้สิทธิ์กันด้วยส่วนใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าอยากไปใช้สิทธิ์ของตัวเองในวันจริงก็อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมโดยคูหาจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นทั้ง สอง วันเลยและที่สำคัญเข้าไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองกันด้วยผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote นั่นเองเพียงแค่กรอกเลขประจำตัว สิบสาม หลักให้ครบเท่านี้ก็จะรู้แล้วนะครับว่าเรามีสิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือเปล่าส่วนการเลือกตั้งปีนี้ครับกกต.เขามีการกำหนดให้ใช้บัตรเลือกตั้งถึง สอง ใบด้วยกันใบแรกใบสีเขียวแบบนี้นะครับใบนี้เราจะใช้เลือกพรรคการเมืองที่ตัวเองชอบหรือว่าที่หลายคนเข้าใจกันอีกแบบหนึ่งก็คือใช้เลือกสสแบบบัญชีรายชื่อนั่นเองครับโดยข้อสังเกตของบัตรใบนี้นะครับหลายคนน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเป็นบัตรที่มีรายละเอียดหลายๆอย่างครบชัดเจนเลยฮะทั้งระบุประเภทของบัตรนะครับรวมถึงช่องให้คะแนนแล้วก็หมายเลขแล้วก็มีโลโก้ของพรรครวมถึงรายชื่อของพรรคการเมืองแต่ละพรรคการเมืองให้เราเห็นแบบชัดเจนอีกด้วยแต่อีกใบหนึ่งครับคือบัตรใบสีม่วง นี่ใบนี้เลยนะครับบัตรใบที่สองบัตรใบนี้จะเป็นบัตรโหลครับใช้เหมือนกันทั้งประเทศไม่มีการกำหนดมาด้วยว่าเป็นเขตไหนนะครับบัตรใบนี้แหละที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนคนไทยณตอนนี้ครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยครับมีแค่ตัวเลขของผู้สมัครมานะครับทำให้เกิดความสับสนหรือว่าข้อสงสัยได้เยอะมากๆแต่ละเขตเนี่ยผู้สมัครก็จะมีเลขที่ไม่เหมือนกันนี่ก็เป็นบัตรเลือกตั้งที่หลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรว่ามันทำให้ชวนงงฮะเกิดความสับสนได้ง่ายทำไมกกต.ถึงทำบัตรออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่ากกต.ก็ให้เหตุผลมาเรียบร้อยแล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องของงบประมาณประหยัดการใช้และทุกคนเนี่ยก็ต้องจำหมายเลขของผู้สมัครที่จะเลือกกันด้วยว่าตัวเองชอบใครอยากเลือกเบอร์ไหนก็ต้องจำให้ได้ก่อนเข้าคูหานั่นเองครับ ส่วนวิธีการกาบัตรให้ถูกต้องนะครับมีวิธีเดียวเลยที่ผมอยากแนะนำก็คือกากบาทแบบนี้นั่นเองนะครับผมเห็นไหมฮะจะกาแบบไหนก็ได้แต่ขอเป็นกากบาทแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือไม่ต้องมีลูกเล่นหรอกครับกาไปเต็มๆนั่นแหละให้มันเต็มช่องเลยครับเป็นลูกกากบาทก็พอติ๊กถูกลูกหัวใจฉันเลือกเบอร์นี้ทำสัญลักษณ์พงสัญลักษณ์พรรคไม่ต้องเลยครับผมแค่กากบาทนะฮะถ้าคุณทำนอกเหนือจากนี้บัตรของคุณที่ลงคะแนนเสียงไปแล้วจะกลายเป็นบัตรเสียทันทีครับ มาถึงข้อห้ามกันบ้างดีกว่านะครับว่าบัตรเลือกตั้งที่ทางกกต.แจกให้กับพวกเราแล้วห้ามทำอะไรกับบัตรใบนี้บ้างข้อแรกครับห้ามใช้บัตรใบอื่นนอกจากบัตรที่ทางเจ้าหน้าที่กกต.มอบให้กับเรานั่นเองนะครับใครที่ฝ่าฝืนจะโดนโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและที่สำคัญครับให้ศาลเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้งถึง ยี่สิบ ปีด้วยกันถือว่าเป็นโทษที่หนักพอสมควรเลยนะครับ ข้อ สอง ห้ามใส่บัตรเลือกตั้งเกินนะครับ เพราะว่าปีนี้ครับทางกกตกำหนดให้พวกเราหนึ่งคนเนี่ยสามารถหย่อนบัตรเลือกตั้งได้สองใบนะครับ ถ้าทำผิดมีโทษจำคุกครับตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีครับ แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง หนึ่งแสน บาท และที่สำคัญศาลจะเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้ง สิบ ปีด้วยกันครับ ข้อ สาม ครับ ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกนอกหน่วยเลือกตั้งครับข้อ สี่ ห้ามทำเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์อื่นๆในบัตรเลือกตั้งนะครับ ถ้าใครที่ฝ่าฝืนมีโทษเช่นกันครับ จำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วศาลก็จะเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้ง สิบ ปีด้วยกันครับ ข้อ ห้า ยุคนี้เป็นยุคโซเชียลใช่ไหมหลายคนชอบทำคอนเทนต์ไงถ่ายรูป แต่ห้ามถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่งั้นคุณก็ผิดเช่นกัน ข้อที่ หก ครับ ห้ามให้คนอื่นดูบัตรที่เราลงคะแนนเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าใครที่ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ เจ็ด ครับ ห้ามทำลายบัตรเลือกตั้งหรือว่านำบัตรที่ชำรุดแล้วมาใช้เลือกตั้งใหม่นะครับ ใครที่ฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน ห้า ปีครับ แล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วศาลก็จะเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้ง สิบ ปีด้วยกันครับ ใครที่มีความคิดอยากจะแสดงจุดยืนนะฮะ อยากจะฉีกบัตรเลือกตั้งโชว์แบบนี้ ห้ามเด็ดขาดนะ คุณอาจติดคุกโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับแล้วบัตรดีกับบัตรเสียจะแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่บัตรดีกันก่อนดีกว่านะครับ บัตรดีเป็นยังไง บัตรดีก็คือบัตรที่มีเครื่องหมายในการลงคะแนนถูกต้อง และเครื่องหมายที่ลงคะแนนเนี่ยจะต้องเป็นกากบาทอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนเครื่องหมายกากบาทเนี่ยต้องอยู่ในช่องที่ให้ทำเครื่องหมาย แล้วก็ต้องมีเพียงเครื่องหมายเดียวเท่านั้นครับ แล้วบัตรเสียล่ะ ลักษณะบัตรแบบไหนถึงจะถือว่าเป็นบัตรเสียมาดูกันไปทีละข้อเลยครับ ข้อแรกนะครับก็คือเป็นบัตรปลอมทางกกตถือว่าเป็นบัตรเสียทันทีนะครับ บัตรที่ไม่ได้ลงคะแนนแล้วก็หย่อนลงหีบอันนี้ก็เป็นบัตรเสียเช่นกัน บัตรที่ลงคะแนนเกินกว่าหนึ่งหมายเลขแหมหลายใจเลยฮะชอบผู้สมัครหลายท่าน กามันทุกท่านแบบนี้ก็ถือว่าเป็นบัตรเสียนะครับ บัตรที่ทำเครื่องหมายอย่างอื่นนอกจากกากบาทอย่างที่บอกไว้ติ๊กถูกรูปหัวใจแบบนี้ผิดทั้งหมดเลยนะครับ ข้อต่อมาฮะบัตรที่ลงคะแนนในช่องที่ไม่มีผู้สมัครหรือผู้สมัครถูกถอดถอนจากการเลือกตั้งจะกลายเป็นบัตรเสียนะครับทำเครื่องหมายนอกช่องอันนี้ก็ไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะกากบาทก็ตามนะครับ และข้อสุดท้ายไม่ใช่บัตรที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมอบให้นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับผมโดยเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ พวกคุณคือคนไทยกลุ่มแรกที่อยู่ในประเทศไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนคนอื่นเขานะฮะวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองในการเลือกตั้ง เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบกันด้วย เพราะฉะนั้นจำเบอร์ผู้สมัครที่ตัวเองอยากจะเลือกไว้ให้ดีๆ รวมถึงหมายเลขพรรคการเมืองที่ตัวเองชื่นชอบกันด้วย แล้วไปกากันครับในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม กับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับคูหาเปิดตั้งแต่ แปดโมงจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ติดตามข่าวสารการเมืองได้กับ Spring News นะครับ สุดท้ายแล้วใครที่เข้าใจแล้วครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ เราจะต้องกาบัตรยังไงบ้าง ฝากกดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Spring News ของเราด้วยครับ